สวัสดีค่ะพี่ตุลและผู้ฟังทุกท่านนะคะ
ครับผม ครับ สวัสดีครับน้ำผึ้ง
พอดีวันนี้ค่ะพอดีวันนี้หนูมีคำถามเกี่ยวกับคนที่ถูกรางวัลที่หนึ่งทุกงวดอะค่ะอันนี้เป็นเรื่องจริงเลยนะคะ
อ่าไหนเล่าเล่าหน่อยได้ไหม
มีคนที่ถูกรางวัลที่หนึ่งทุกงวด
เออ
ค่ะได้ค่ะ
ไปไปรู้มาจากไหนอืม
แล้ว ทีเนี้ย ค่ะคือพี่คนเนี้ยเขาถูกรางวัลที่หนึ่งทุกงวดนะคะเป็นเรื่องจริงเลยแล้วเขาเป็นเขาเป็นอย่างเงี้ยทั้งชีวิตอะค่ะคือชีวิตเขาไม่ต้องทำงานอะไรเลย
คือคือไม่ใช่รางวัลที่หนึ่งแต่ว่าถูกหวย
แล้วก็
ถูกหวยทุกงวด
อาถูกหวยรางวัลที่หนึ่งทุกงวดจนไม่ต้องทำงานอะไรเลยอะค่ะ
หมายถึงว่าเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งเหรอ
แล้วก็
หรือหรือว่า
อ่าน่าจะเป็นหวยหวยที่เป็นใบจริงๆเลยอะค่ะ
คือเป็นเป็นเลขท้ายถูกเลขท้ายอย่างนั้นใช่ไหม
ค่ะ น่าจะเป็นรางวัลที่แบบได้รางวัลที่หนึ่งเป็นหลักเป็นล้านๆเลยอะค่ะ
เหรอ ได้รางวัลที่หนึ่งเลยเหรอเอ๊ะไม่น่าเป็นไปได้นะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เหรอ
ทุกงวดเลยจนเขาไม่ต้องทำงานแล้วเขาก็มีเงินเยอะมากแล้วทีเนี้ยเขาก็เบื่อที่ว่าเบื่อว่าแบบคือชีวิตปกติเขาคือถูกรางวัลที่หนึ่งทุกงวดไปซื้อเลขศูนย์ศูนย์นะ
เออแล้วงวดนั้นก็
ปรากฏว่างวดนั้นรางวัลที่หนึ่งก็ออกศูนย์ศูนย์ให้เขาเขาก็ถูกอีกอืม
อืม
เป็นเรื่องที่แปลกมากค่ะแล้วทีเนี้ยเขาก็มีเงินเยอะแยะเขาไม่รู้จะเอาเงินไปทำอะไรเขาก็ไปถามคุณลุงคนหนึ่งคุณลุงคนหนึ่งก็แนะนำว่าก็เอาไปซื้อบิตคอยน์สิแล้วตอนนั้นน่ะบิตคอยน์อะค่ะราคายังยังไม่ได้ขึ้นจนทุกวันเนี้ยบิตคอยน์อะเหรียญละประมาณเกือบสองล้านใช่ไหมคะแต่ตอนนั้นน่ะราคายังไม่เท่าไหร่อะยังไม่ค่อยมีคนสนใจปรากฏว่าทุกวันนี้มันก็บิตคอยน์ก็ดันขึ้นมามหาศาล
อืม
เป็นแบบเหรียญละเกือบสองล้านเขาก็รวยอีกอะไรเงี้ยหนูก็เลยอยากจะถามพี่ตุลว่าคนแบบนี้เขาต้องทำบุญแบบไหนคะ
คือไอ้กรณีแบบนี้เนี่ยมันเป็นกรณีเฉพาะแต่ขอบอกโดยรวมนะพวกที่ได้ลาภลาภลอยเนี่ยนะเอ่อแบบที่คือไม่ใช่แค่ได้แค่ครั้งเดียวแต่ได้เป็นประจำแล้วไม่ไม่ใช่จำกัดเฉพาะว่าจะต้องเป็นหวยหรือลอตเตอรี่นะเท่าที่เอ่อมีปรากฏอยู่ในโลกจริงๆเนี่ยลาภลอยมีอยู่หลายประเภทนะฮะประเภทที่เอ่อนึกไม่ถึงว่าปีนี้จะยกระดับชีวิตได้ยังไงนะเพราะว่าชีวิตมันก็มีเหตุปัจจัยแบบเดิมๆมาปรากฏว่ามีญาตินะบางทีไม่ได้ร้อยวันพันปีไม่ไม่ได้เจอหน้ากันแต่ว่าเอ่อมาตายดับไปแล้วก็ไอ้รายชื่อของผู้ได้รับมรดกพึงมีพึงได้เนี่ยนะก็เป็นตัวเองอย่างนี้ก็เยอะนะไม่ไม่ใช่น้อยๆเลยเพราะว่าคนนะตายทุกวันแล้วก็บางทีเนี่ยผู้ตายอาจจะไม่มีไอ้คนใกล้ชิดนะหรือว่าไม่ได้จำเพาะเจาะจงไว้ว่าจะบริจาคให้กับองค์การสาธารณกุศลตรงไหนอะไรต่างๆมันก็ตกจะพลัดจับผลูแบบส้มหล่นนะไปสู่มือเอ่อคนที่โชคดีได้อันนี้ก็ เป็นเรื่องที่ปรากฏอยู่เป็นประจำทีนี้ พูดถึงคำว่าลาภลอยเนี่ย สำหรับคนที่ ได้เป็นประจำ นะหรือว่า อันนี้ที่เคยเคยพบ ก็มีนะมีจริงๆนะอย่าง เดินเข้าห้างเดินเข้าห้างดีๆเลยเนี่ยไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรกับเขาเลยแต่ปรากฏว่าห้างเขาจับรางวัลพอดีนะว่าไอ้เข้าไปณเวลานั้นมันจะได้รางวัลไปเที่ยวมาลดีฟ ฟรีๆเลยอย่างนี้ก็มีนะแล้วก็ไม่ไม่ใช่แค่ได้ลาภลอยประเภทนี้อย่างเดียว เหมือนกับญาติเนี่ย ได้ ได้ไปสี่สิบล้านเรื่องที่ดินอะไรอย่างเงี้ยนะก็ก็เคยเห็นเคยเคยเจอมาทีนี้อ่ะ พูดถึงแบบกว้างๆนะ พวกที่ได้ลาภลอยบ่อยๆได้ลาภลอยเป็นประจำ ก็คือพวกที่เคยทำทานมาเยอะนะแล้วทีนี้การทำทานเนี่ยมันพิสดารมากมันไม่ใช่แค่ ทำบุญเอาถังสังฆทานไปถวายวัดหรือว่า หยอดเศษเงินลงกะลาขอทานอะไรแบบนั้นมันไม่ได้มีแค่นั้นมันมีเรื่องใจ ขอให้ดูที่ใจเป็นหลักว่าแต่ละคนเนี่ยนะมีความมุ่งหมายยังไง นะหรือว่าชีวิตของตัวเองเนี่ยอยู่บนเส้นทางแบบที่จะให้อะไรกับใครแบบไหนนะมันจะมีคนอยู่ประเภทหนึ่ง มีอยู่จริงๆที่ที่เคยเห็นมานะ แล้วก็เป็นข่าวด้วยเป็นข่าวใหญ่ระดับโลก อยู่เรื่อยๆด้วยนะประเภทที่ตั้งตนนะด้วยเจตนาเลยเนี่ยนะเป็นลาภลอยของผู้อื่น คือบางคนเนี่ยรวยแล้วก็ ไม่รู้จะเอาเงินไปทำอะไรแล้วก็ตัดสินใจ ว่าจะให้ชีวิตของตัวเองที่มีฐานะมั่งคั่งที่มีเงินล้นเหลือเนี่ยนะได้เป็นลาภลอยของผู้อื่น คือตั้งตั้งไอ้ไว้ในใจประมาณอย่างนี้ แล้วก็ทำจริงๆนะในแบบที่ว่าใช้ชีวิตที่เหลือทั้งชีวิตเนี่ยเป็นลาภของผู้อื่น นับตั้งแต่ไปสร้างโรงเรียนให้เด็กไป สร้าง ไอ้ สิ่งที่เป็นสาธารณประโยชน์นะโดยที่ไม่คาดหวังเรื่องหน้าตาหรือว่าเรื่องใครจะมาชื่นชมอะไรทั้งสิ้นแค่มีความสุขที่จะทำคือบางคนนะ สร้างโรงเรียนเหมือนกันแต่ว่าด้วยความตั้งใจจะลงทุนหรือว่าจะเอาไอ้ เหมือนกับ ใบอนุโมทนาบัตรมา หักภาษีอะไรแบบนี้เนี่ยมันมีความตั้งใจที่แตกต่างกันแต่ถ้าสร้างโรงเรียนเหมือนกันเป๊ะเลยนะใช้เงินเท่ากันเป๊ะเลยแต่ด้วยกำลังใจที่อยากจะให้เด็กๆที่อยู่ไกลปืนเที่ยงเนี่ยได้รับผลประโยชน์จากทรัพย์สมบัติของตัวเองอย่างนี้นี่ผลมันแตกต่างกันมากเลยนะแล้วก็ คนที่ตั้งจิตว่าจะให้ตัวเองเป็นลาภลอยของผู้อื่นเนี่ยส่วนใหญ่จะไม่ได้โยนเงินไปให้เฉยๆส่วนใหญ่จะเอาลงแรงลงสมองลงเวลานะลงไปกับไอ้การช่วยเหลือไอ้ไอ้ตัวที่ตั้งใจนะช่วยทั้งทรัพย์สินช่วยทั้งแรงงานช่วยทั้งสมองช่วยทั้งนะไอ้ เวลาอะไรต่างๆเนี่ย เข้าไปเต็มๆเนี่ยเอาชีวิตของตัวเองทุ่มเข้าไปเต็มๆเนี่ยมันจะมีพลังมหาศาลความ เอ่อเหมือนกับ คุณคุณลองนึกถึงใครสักคนเนี่ยที่คุณเคยเจอนะที่เขาตั้งใจให้กับใครจริงๆเนี่ยมันจะรู้สึกถึงประกายบุญที่ออกมาเต็มรอบที่ออกมาแก่กล้าแล้วก็มีความรู้สึกได้เลยว่าเออเนี่ยเขาอยากให้จริงๆเขาทุ่มลงมาทั้งชีวิตนะไอ้ไอ้ตัวนี้เนี่ยมันคือสัญญาณบอกหรือว่าร่องรอยนะที่กรรมบุญเนี่ยนะสำเร็จในแบบที่มันเต็มรอบมันแก่กล้านะแล้วไอ้ประกายของประกายรัศมีบุญเนี่ยมัน เต็มดวงถึงขั้นที่คนสามารถรู้สึกได้ว่าคนคนนี้เนี่ยนะตั้งใจให้จริงๆเนี่ยตรงนี้แหละคือทานทานบารมีที่ มันเหมือนกับมีความชัดเจนมีความแตกต่างจากทานทั่วๆไปของคนที่ทำทำกันนะ เวลาที่ทานประเภทนี้ให้ผลเลยให้ผลหนักแน่นมากให้ผลแบบที่ว่าขีดชะตามาตั้งแต่เริ่มเกิดเลยนะว่าพอโตขึ้นมันจะโชคดี มันจะมีคนเกื้อกูลมันจะ ต่อให้ไม่มีคนเกื้อกูลก็มีเทวดานะมาไอ้ดลบันดาลอะไรให้อย่างในพระไตรปิฎกก็มีนะประเภทที่ เกิดมาเนี่ยไม่รู้จักคำว่าไม่มี แม้กระทั่งว่าคุณแม่อุตส่าห์จะสอนนะว่าเฮ้ยโลกนี้เนี่ยบางทีมันไม่ได้อย่างใจเสมอไปอุตส่าห์ตั้งชื่อขนมว่าขนมไม่มีเออไอ้ขนมไม่มีที่อุตส่าห์เอาจานจานเปล่าไปให้เนี่ยจานเปล่าไปเสิร์ฟเปิดฝาออกมากลายเป็นขนมทิพย์เทวดา บันดาลให้นะเลยติดใจขนมไม่มีแบบนี้ก็มีนะในพุทธกาลก็เคยเคยบันทึกไว้ จะเรื่องจริงหรือไม่จริงอะไรยังไงเนี่ยบางทีเราไม่สามารถพิสูจน์ได้แต่ปัจจุบันเนี่ยคุณก็คงเห็นบางทีมีข่าวบางทีเนี่ยอย่างที่น้ำผึ้งเล่าเนี่ยนะบางคนเนี่ยเจอเรื่องอะไรที่มันพิสดารแล้วไปเล่าให้ใครฟังมันไม่เชื่อ เพราะไม่เกิดขึ้นเป็นปกติกับคนทั่วไปไม่เป็นสาธารณะนะ คนดวงดีเนี่ยส่วนใหญ่นานๆดวงดีทีแต่มันจะมีบางประเภทที่มันดวงดีอยู่ตลอดเวลามีคนส่งเสริมมีคนเกื้อกูลหรือไม่ก็มีเทวดาฟ้าดินหรือชะตาของตัวเองเนี่ยนะยัดอะไรมาให้มากมายก่ายกองก็ไม่ทราบไอ้พวกนี้แหละที่เคยทำกรรมเคยทำบุญในแบบที่แตกต่างในแบบที่ไม่เป็นสาธารณะในแบบที่ไม่เห็นในคนทั่วไปเนี่ยอ่าอันนี้ก็ คำตอบเอ่อสรุปแล้วก็คือว่าเคยทำทานในแบบที่เอาตัวเองนะตั้งใจเลยนะว่าจะให้ตัวเองเนี่ยเป็นลาภลอยแก่ผู้อื่นเป็นคือใครเจอตัวเองเนี่ยคนนั้นจะต้องโชคดี ใคร ที่เข้ามาหาคนนั้นจะต้องได้สิ่งที่ต้องการเนี่ยตั้งจิตไว้ประมาณนี้นะ
พี่ตุลคะหนูขอถามเสริมนิดนึงนะคะ คือถ้าสมมุติว่าอ่าอย่างถ้าเราเงี้ยไม่ได้มีทรัพย์มากมายเหมือนมหาเศรษฐี แต่ว่าถ้าสมมติว่าเราให้คือเวลามีใครเดือดร้อนมาเราให้คำปรึกษาหรือว่าอ่า ช่วยช่วยทางใช้อ่ากำลังกายอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าไม่ได้ช่วยเรื่องเงินอย่างเงี้ยค่ะ แบบเนี้ย ถ้าเราทำทั้งชีวิต อ่าเมื่อบุญเผ็ดผลนะคะ จะ จะจะเป็นแบบยังไงอะค่ะคือ
อ่าเนี่ยตรงตรงเนี้ย ตรงเนี้ยนะเป็นโอกาสที่จะทำความเข้าใจเลยน้ำผึ้งคือว่า คำว่าทานนะตั้งต้นที่จิต เรียกว่าทานจิตนะทานจิตเนี่ยมัน มีผล ให้ ถ้าถ้าถึงเวลาที่กรรมผลิตผลนะก็มีผลให้ได้รับสิ่งที่ต้องการได้รับความช่วยเหลือหรือไปเกิดในท้องพ่อท้องแม่ที่มีฐานะดีนะคำว่าทานจิตเนี่ยมันตั้งต้นออกมาจากความอยากช่วยเห็นคนอื่นลำบากแล้วอยากช่วย นะ อย่างที่พี่เคยเห็นน้ำผึ้งก็เคย มีจิตคิดอยากช่วยคนโน้นคนนี้มาเนี่ยนะอันนี้ก็เป็นลักษณะของทาน นะ บางที ไม่ใช่มาในรูปแบบของการให้เงิน หรือบางทีเนี่ยไม่เกี่ยวข้องกับเงินทองเลยด้วยซ้ำแต่เกี่ยวข้องกับการที่แค่ว่านะเราอยากเห็นใครสักคนหนึ่งเนี่ยไอ้ที่เขากำลังลำบากอยู่เนี่ยได้ มีการ ปลดเปลื้องไอ้สภาพของความทุกข์สภาพของความยากลำบากนะให้มีความสบายขึ้นหรือมีความชีวิตที่มัน สบายขึ้นบางทีนะมาในรูปของความคิด เราเรา เห็นคนบางคนเนี่ยมันคิดไม่เป็น คิดวนแล้วก็หาทางออกไม่เจอ รู้สึกว่าชีวิตเนี่ยคล้ายๆเราเห็นด้วยตาเปล่าเลยนะว่าเขาติดคุกทางความคิดอยู่คล้ายๆมีอะไรมาครอบเขาแล้วเราอยากช่วยยกไอ้ไอ้ถังที่มันครอบหัวเขานะขึ้นมาให้เขาลืมตาอ้าปากได้ให้เขาเหมือนกับตาสว่างได้เนี่ยแค่นี้นะเอาแค่ความรู้สึกอยากช่วยเนี่ยอันนี้เรียกว่าทานเริ่มต้นแล้ว แต่ยังไม่ครบวงจรถ้าครบวงจรเนี่ยคือว่าเราช่วยพูด ช่วยบางทีเนี่ยออกแรงเป็นชั่วโมงชั่วโมงนะแล้วก็ซ้ำๆหลายวันนะคนที่มันมีโอกาสใกล้ชิดกับชีวิตเราเนี่ย ที่เราสามารถจะคุยกับเขาได้เรื่อยๆนะแล้วเราช่วยสำเร็จ คือตรงนี้เป็นเงื่อนไขด้วยนะเราอยากช่วยแล้วเราสามารถช่วยได้สำเร็จทำให้ความคิดของเขาดีขึ้นทำให้สภาพจิตใจของเขาจากที่มันโดนปิดขังอยู่ในคุกแคบๆเนี่ยคุกมืดๆเนี่ยมันเปิดออกนะเหมือนเขาว่าช่วยช่วยพาเขาออกมาจากคุกได้นี่ตัวนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นบุญกุศลเป็นทานที่มันยิ่งกว่าใช้เงินหรือบางทีนะเราคิดดูดีๆเนี่ยเงินช่วยไม่ได้ เพราะเรื่องของความคิดคนเนี่ย มันต้องใช้ความคิด ของอีกคน มาแงะออก เป็นความคิดที่ดีกว่าเป็นความคิดที่มันเข้าท่าเข้าทางกว่าแล้วไอ้ กำลังกายนะกำลังสมองแล้วก็กำลังเวลาที่เราทุ่มเข้าไปนั่นแหละที่มันมีค่ายิ่งกว่าเงิน ที่เงินเนี่ยมันเงินกี่บาทกี่ล้านบาทเนี่ยนะก็ไม่สามารถที่จะมาช่วยได้แบบที่เราเนี่ยทุ่มแรงความคิดเวลาแล้วก็กำลังกายไปนะ อ่ะก็สรุปว่าการช่วยหรือการให้ทาน มันไม่ได้มีแต่การให้เงินการให้เงินเนี่ยเป็นรูปแบบที่เขาเรียกว่าทรัพยทานมันเป็นการให้ความ กินดีอยู่ดีที่เห็นได้ชัดแล้วก็จับต้องได้ทันทีแต่ว่าทานที่ทำยากกว่าเงินเนี่ยนะคือวิทยาทานหรือธรรมทานเนี่ยอย่างวิทยาทานเนี่ยคนที่ สอน คนอื่นให้มีความรู้มีอาชีพนะด้วยจิตคิด เป็นครูจริงๆคืออยากให้นักเรียนเนี่ยได้ความรู้ความสามารถเอาไปเลี้ยงตัวให้รอดนี่ก็เรียกว่าทำทานอยู่ช่วยชีวิตนะครูประเภทที่อยากให้นักเรียนได้ความรู้จากตัวเองหรือ อย่างที่เมื่อกี้ พี่บอกไปว่าเขากำลังหลงผิดแล้วเราไปช่วยเปิดตาให้เขาลืมตาอ้าปากได้ให้เขาตาสว่างได้อันนี้ให้ธรรมทานธรรมทานไม่ใช่หมายถึงจะต้องเอาธรรมะในแบบ ที่อยู่ในพระไตรปิฎกไป ให้เขาอ่านอย่างเดียวนะแต่บางทีเนี่ยเราแน่ใจว่าเราคิดได้ดีกว่าเขาแล้วก็ มีหนทางที่มันจะทำให้เขาเนี่ยเจอ วิถีชีวิตที่สว่างขึ้นได้นี่ก็เรียกว่าเรามีธรรมะอยู่ในตัวแล้วพอเราสามารถเอาธรรมะตรงนั้นไปประดิษฐานในใจของเขาได้นี่ก็เรียกว่าให้ธรรมทานนะ ให้ให้ธรรมทานเนี่ยมันไม่ใช่ง่ายๆอย่างที่หลายๆคนเข้าใจ แต่ บอกก่อนนะอันนี้ เพื่อป้องกันความเข้าใจผิด การถวายตู้พระไตรปิฎกก็ดีหรือว่าการเอาหนังสือธรรมะดีๆที่ตัวเองชอบเนี่ยไปให้ผู้อื่นนี่ก็เรียกว่าธรรมทานเช่นกัน แต่คุณลองนึกดูนะ ว่า หนังสือหรือซีดีธรรมะที่เรามอบให้ผู้อื่นนั้นน่ะ เขาได้อ่านหรือได้ฟังหรือเปล่า นะฮะมันมันอาจจะให้ของเนี่ยได้ สำเร็จแต่ว่าให้ธรรมะเนี่ยมันไม่ใช่ง่ายๆนะไอ้วิธีที่เราจะมั่นใจได้ว่าเราให้ธรรมะเป็นทานจริงๆเนี่ยก็คือว่าพูดด้วยตัวเองแล้วก็สามารถเห็นเขานะได้มีความรู้มีความเข้าใจหรือว่ามีดวงตาอีกดวงหนึ่งนะดวงตาอีกคู่หนึ่งที่เกิดขึ้นภายในอ่าแล้วก็ ชีวิตเขาแตกต่างจากดวงตาที่มันสว่างขึ้น สว่างขึ้นใหม่นั้นนะ ด้วยดวงตาคู่ใหม่นั้น ไอ้ตรงที่เราจะมีความ รับรู้ได้จริงๆว่าเราให้อะไรกับใครนะก็คือชีวิตเขาเนี่ยต่างไปจากเดิมด้วยทานของเรา แบบไหนชนิดใดนะครับอย่างบางทีเนี่ยถ้าขอทาน อันนี้ที่เห็นได้ชัดที่สุดแล้วคนนึกกันมากที่สุดว่านี่คือการให้ทานก็คือให้ให้เสียเงินขอทานถามว่าชีวิตเขาต่างไปไหมโอเคคือถ้าเงินบาทสองบาทของเราเนี่ยอาจจะไม่ต่างแต่ถ้าเราคิดว่านี่เป็น เงินส่วนหนึ่ง นะที่เราทำร่วมกับคนอื่นที่ผ่านทางมาเหมือนกันแล้วก็ช่วยให้ชีวิตในวันนั้นของเขาเนี่ยอยู่ได้ นะให้เขาสามารถมีกินมีใช้แล้วก็ดำรงชีวิตต่อได้นี่ก็คือทานของเราสำเร็จนะเงินของเราเนี่ยไปเป็นส่วนหนึ่ง ที่ช่วยให้ขอทานนั้นได้มีกินมีใช้ในวันนั้น แต่ถ้าหากว่า รูปแบบของทานของเรานะ มัน ทำคนเดียวเลย ตั้งใจว่าเนี่ยไอ้ทรัพย์สินที่เรามีในวันนี้เนี่ยนะอย่างอาจจะร้อยบาทบอกให้ขอทานคนนี้เพื่อที่จะได้มีกินมีใช้ชัวร์ๆไม่ต้องรอคนอื่นเนี่ยเห็นไหมลักษณะความต่างของทานเนี่ยเราเราจะรู้สึกเลยว่าเออไอ้ให้บาทสองบาทเนี่ยมันยังไม่แน่ว่าเขาจะได้กินหรือเปล่ามันต้องรอคนอื่นมาให้ด้วยซึ่งซึ่งเราก็ตั้งใจอยู่อย่างนั้นว่าเราเอ่อเป็นคนหนึ่งที่ร่วมให้เขานะ ไปไปไปกับคนอื่นแต่ว่าถ้าเราตั้งใจว่าจะเอาเงินร้อยบาทนั้นบอกว่าอ่ะเนี่ยไม่ต้องนั่งขอทานแล้ววันนี้ไปซื้อของให้สบายใจนะไปซื้อของกิน ด้วยเงินจำนวนนี้แล้วกลับบ้านกลับช่องไปเลยเนี่ยอันนี้เนี่ยมันก็จะเป็นทานที่ยกระดับขึ้นมาอีกแบบหนึ่งเวลาที่เราได้รับผลนะเวลาเวลาที่บุญผลิตผลเนี่ยมันก็จะผลิตผลแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยไม่ต้องรออ่า ไม่ต้องรอความไม่แน่นอน นะมันจะมีผลที่มากระแทกเราจังๆนะได้เต็มๆคนเดียวแบบที่ไม่ต้องเอ่อในในคราวเดียวโดยไม่ต้องรอเหตุปัจจัยอื่นนี้ อย่างเรื่องธรรมทานเนี่ย หรือว่าวิทยาทานก็ตามเนี่ยนะ ตอนเราเอาไปให้เขา เรายังไม่แน่ใจว่าเขาได้รับหรือไม่ได้รับทางใจนะทางความรู้ทางความคิด จนกว่าเราไปพูดกับเขาแล้วก็ทำให้เขาเกิดความเข้าใจได้นี่ตรงนี้มันก็กลายเป็นไอ้ ทานหรือที่เรียกว่าธรรมทานอีกแบบหนึ่งนะในในแบบที่เราชัวร์เลยว่าเขาอะได้รับธรรมเป็นทานจากเราแน่ๆนะอ่าโอเค อันนี้คิดว่า น้ำผึ้งมีอะไรเสริมเปล่าเอ่ย
อ๋อไม่มีแล้วค่ะพี่ตุลตอบละเอียดมากๆค่ะชัดเจนมากอ่ากราบขอบพระคุณค่ะพี่ตุล
โอเค อ่า